สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ สวัสดีท่านที่หางานและสนใจสอบการไฟฟ้านครหลวงเปิดสอบคัดเลือกนะ ชื่อตำแหน่งคือพนักงานสนามหนึ่งทำหน้าที่ช่างสายอากาศ รับครั้งแรกในสามสิบหกอัตรา เงินเดือนแรกบรรจุ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท เป็นเงินเดือนแรกบรรจุนะครับ อย่าเพิ่งอ่อนใจว่าเอ๊ะทำไมเงินเดือนน้อยจังนะ ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามอายุงาน ทีนี้เนี่ยข้อสอบผมดูละ ไม่หมูเลย มีทั้งสอบข้อเขียน มีทั้งสอบพละ มีทั้งดูดัชนีมวลกายความสูง เยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นคนที่จะสมัครสอบต้องเตรียมความพร้อมนะครับ ทั้งร่างกายและความรู้คู่กันไปนะ มาดูกันนะครับ เป็นประกาศของการไฟฟ้านครหลวงนะ รับสมัครสอบคัดเลือกเพื่อบรรจุเป็นพนักงานตำแหน่งพนักงานสนามหนึ่งทำหน้าที่ช่างสายอากาศนะครับ ท่านดูนะ รับ สามสิบหก อัตรา เงินเดือนผมบอกแล้วครับ แรกบรรจุ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ลักษณะงานที่ปฏิบัติ ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการใช้พลังกายในการยก แบกหาม ขุด ดึงติดตั้งขนย้าย คัดแยก เคลื่อนย้ายพัสดุครุภัณฑ์ สิ่งของเครื่องมือเครื่องใช้สำหรับการปฏิบัติงานด้านระบบไฟฟ้าประเภทสายงานอากาศ เพราะฉะนั้นต้องใช้ความแข็งแรงทางร่างกายพอสมควรเลยนะครับ เป็นงานที่ลำบากตรากตรำ ใครจะทำต้องมีความอดทนนะ ก่อนสมัครต้องรู้เรื่องนี้ก่อนนะครับ วุฒิเนี่ยรับจบมสามนะครับ มต้นหรือว่ามสามเป็นเพศชายนะครับ สัญชาติไทยอายุครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์ไม่เกิน ยี่สิบแปด ปีด้วยนะครับ ณวันเปิดรับสมัครวันแรกเนี่ยคือวันอังคารที่ สี่ มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ท่านที่เกิดหลังจากนี้และเกิน ยี่สิบแปด ก็ไม่ได้นะครับ ต้องพ้นภาระทางทหารด้วยนะ สายตาปกติตาไม่บอดสีไม่สวมแว่นสายตานะครับ และส่วนสูงเนี่ยมีการบังคับส่วนสูงด้วยนะไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรนะครับ นี่เป็นการรับสมัครที่ค่อนข้างจะถี่นะยิบย่อยมากเลยนะครับ ปกติตำรวจทหารยังไม่เข้มขนาดนี้เลยนะ และต้องมีดัชนีมวลกายนะครับ Body Mass Index หรือว่าค่า บี เอ็ม ไอ ตามที่การไฟฟ้านครหลวงกำหนด ก็คือ บี เอ็ม ไอ ที่ สิบห้าจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า ตามตารางค่าความสัมพันธ์ส่วนสูงน้ำหนักตามเอกสารท้ายประกาศนี้ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง สามารถปฏิบัติงานบนที่สูงได้ คนที่กลัวความสูงนี่หมดสิทธินะ ว่ายน้ำได้นะครับ มีความสามารถในการได้ยิน เข้าใจสื่อสารโต้ตอบได้ ในระยะความสูงอย่างน้อย สิบสอง เมตร จากระดับพื้นดิน เพราะต้องขึ้นสายไฟใช่ไหมครับ ผ่านการตรวจสุขภาพร่างกาย และสมรรถภาพทางการมองเห็น สมรรถภาพทางการได้ยินนะครับ ตรวจถี่ยิบมากนะครับ สมัครเนี่ยตั้งแต่นะครับวันอังคารที่ สี่ มิถุนายน ถึง สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการ ตามเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม อี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ หัวข้อประกาศรับสมัครงานนะครับ เดี๋ยวผมแนบลิงก์ให้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ เข้ามาสมัครนะครับ พิมพ์ให้เรียบร้อยกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะ เสร็จแล้วเนี่ย ต้องดูให้ดีนะครับ เพราะว่าไม่อนุญาตให้มีการแก้ไขข้อมูลภายหลัง ท่านก่อนจะเซฟกดยืนยันเนี่ยส่งไปสมัครต้องตรวจสอบให้ดีนะครับ แล้วก็พิมพ์แบบฟอร์มการชำระเงิน ในกระดาษ เอ สี่ นะครับ ถ้า ไม่มีเครื่องปริ้นก็เซฟไฟล์ไว้ก่อน แล้วก็ค่อยไปปริ้นเพื่อจะไปชำระค่าสมัครนะ หลักฐานการศึกษานะครับ ใบระเบียนแสดงผลการเรียนฉบับสมบูรณ์ที่แสดงว่าเป็นผู้มีวุฒิการศึกษาตรงตามประกาศรับสมัครนะครับ ก็คือวุฒิม.ต้นใช่ไหมครับ ตามที่ผมบอกเบื้องต้น และก็หลักฐานการพ้นภาระทางทหารสดแปด สดสี่สาม หรือสดสาม เท่านั้นนะครับ แล้วก็หลักฐานแสดงคุณสมบัติพิเศษถ้ามีนะครับ ถ้าไม่มีก็ได้ ค่าสมัครสอบ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ค่าธรรมเนียมธนาคารและบริการ สามสิบ บาท ค่าบริการประชาสัมพันธ์ข่าวสาร เอส เอ็ม เอส ยี่สิบ บาท รวมเป็นเงิน สามร้อย บาทนะครับ ชำระแล้วไม่คืนให้ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นนะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องชำระค่าธรรมเนียมสอบนะครับ ภายในวันที่ สี่ ถึง สิบสอง มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด เวลา สี่ ทุ่ม มีให้เลือก สี่ ช่องทางครับ ใครสะดวกที่เคาน์เตอร์ของธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศก็ได้ หรือชำระผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กก็ได้นะครับ หรือไปที่แอปเป๋าตังก็ได้ หรือจะชำระที่ผ่าน เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ผมจะบอกว่า ถ้าใครสมัครสอบแล้วท่านดูนะ มีการสอบที่ค่อนข้างจะ ผมว่ายากนะครับสำหรับคนที่ ถ้าไม่มีความพร้อมจริงๆเนี่ยยากมากนะ เขาจะประกาศรายชื่อ ผู้มีสิทธิ์เข้าทดสอบสมรรถภาพร่างกายวันที่ สิบสี่ มิถุนายน หกเจ็ด นะครับ เวลา สิบห้านาฬิกาทางเว็บไซต์เดียวกันนะครับ แล้วก็ต้องมีการเข้าตรวจทดสอบสมรรถภาพทางร่างกาย ในวันอังคารที่ ยี่สิบห้า ถึงวันศุกร์ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ มีการวัดส่วนสูงชั่งน้ำหนักนะ ดูดัชนีมวลกายนะครับ มีการดันพื้นด้วยวิดพื้นนั่นแหละครับ ยี่สิบสอง ครั้งใน สอง นาที ลุกนั่งด้วยนะ สามสิบสาม ครั้งในเวลา สอง นาที วิ่ง สอง กิโลเมตร สิบสี่ นาที ยิ่งกว่าทหารอีกนะเนี่ย ใครสอบนี่ผ่านเนี่ยเป็นทหารสบายเลยนะ เอกสารหลักฐานอื่นครับ ใบแสดงผลการเรียน สำเนาทะเบียนบ้านนะครับ แล้วก็บัตรประชาชนนะ หลักฐานทาง นี่ที่บอกว่าท่านพ้นภาระทางทหารนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็ เอาไปให้วันที่ท่านทดสอบสมรรถภาพร่างกายนะครับ แล้วก็หลักฐานแสดงคุณสมบัติพิเศษนะถ้ามีนะครับ ให้ดูนะ สอบปฏิบัติด้วยนะครับ โอ้โห ปีนเสาสูงนะครับ แล้วก็ดึงคอนสายอย่างละ สามสิบ คะแนนก็ไม่หมูครับ ว่ายน้ำสัมภาษณ์ คือจัดเต็มมาว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นใครจะสมัครสนามนี้ต้องเตรียมความพร้อมให้ดีนะครับ ผมจะแนบลิงก์ให้ท่านนะ แล้วท่านก็ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเองนะครับ ก็หวังว่าทุกคนที่มีความตั้งใจจะสอบผ่านนะครับ หุ่นดีด้วยนะครับ เห็นไหมครับ มีดัชนีมวลกายออกมาเป็นแบบนี้เลยนะ ว่าสูงเท่าไหร่ต้องมีน้ำหนักกี่กิโลนะครับ สุดยอดมากนะครับ อ้าว งั้นก็ใครสนใจก็ตามลิงก์ที่ผมแนบให้ด้านล่างนี้นะครับ ขอให้โชคดีทุกคนนะ ขอบคุณนะครับที่ทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ